แล้วผมมาแล้ว สวยครับ บง สวยจัด ได้ไหม เป่ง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 โอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบสุดจัดช็อตนี้หมับเขาให้เรียบร้อยเลย อุ้มไหมอุ้ม ทันไหม ตุ้ม เรียบร้อยครับฆาตกรตาบอส สวยงามครับ แล้วผมปาระเบิด ปั๊ม สวยงามครับผมเอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นสายปาระเบิดแฟลชนั่นเองนะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนนะครับก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับเซต perk ที่ผมจะจัดไปในวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้ครับ อันแรกนะครับประทัดนะครับเริ่มงานปาร์ตี้ฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวเริ่มมาแล้วเราก็จัดสักหน่อยดีกว่า perk นี้ perk ของเลนาโต้นะครับทำให้เราวิ่งไวขึ้นตอนที่เขาอุ้มเพื่อนนะครับไวขึ้น 150% สำหรับ perk ตีนเบานะครับเป็น perk ของเอลเลนสำหรับ perk นี้นะครับเมื่อเราทำการวิ่งเราจะไม่มีเสียงเท้านะครับเวลาเราวิ่งระเบิดแสงนะครับเป็น perk ของลีออนสำหรับ perk นี้นะครับเมื่อเราทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟนะครับเราซ่อมถึง 40% นะครับเราจะสามารถ craft ระเบิดแฟลชได้1ลูกนะครับโดยการเข้าไปในตู้แล้วก็เอาระเบิดแฟลชมานะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาระเบิดแฟลชไปปาใส่ killer ได้เลยครับชิวๆตึงๆสมาธิเหนือพิกัดนะครับ perk นี้ก็เป็น perk ที่จะทำให้เราปั่นไฟไวขึ้นนะครับแต่ต้องกด skill check ให้แม่นๆหน่อยนะสำหรับวันนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go
What the dog doing?
เอาละครับตอนนี้อยู่ในลังกลานะครับผมก็ หาปั่นเครื่องก่อนเลยอุ้ยเดี๋ยวบายโอ้โหกระตุกเล็กน้อยในปานกลางตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟครับคือเริ่มเกมมานะครับผมแนะนำว่าให้ปั่นคนเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเรามี perk skill check นะครับถ้าเกิดว่าเรากดโดนเราจะปั่นได้ไวขึ้นนะครับ นี่แบบนี้ได้หนึ่งแล้วโอเคผมได้แล้วได้ระเบิดแล้วครับ ไปช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยช่วยทันปะเนี่ย โหถ้าผมไม่ช่วยคืออีกคนนึงน่าจะไม่มาครับ ช่วยไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจุกดูว่าได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน killer มาครับ แล้วผมข้ามเลยโอ้โหแล้ว killer มันรู้ว่าผมจะข้ามเอาละได้เวลาช่วยเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ เพื่อนโดนต้อน killer ทึบเครื่องนะ เอาไง killer ได้ไหม เหมือนจะตีไม่ได้ปะเมื่อกี้ แล้วเพื่อนฉีกยาวฮะ เฮ้ยมีคนมาบล็อกให้ นี่มันทีมเวิร์กเขามีทีมเวิร์กกัน โบ๊ะเรียบร้อยครับ แล้วผมมา แล้วสวยครับ บง สวยจัด สวยจัดครับได้หนึ่งแต้ม แล้วผมมีประทัดต่อ ฉันจะต้องระวังไว้เพราะว่าผมมีของเล่น สวยครับ ได้ไหม เป่ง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 โอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบสุดจัดช็อตนี้ ผมมี2แต้มไหม2แต้มแล้วตอนนี้ ปั่นต่อเลยปั่นต่อเลย ยังไม่ได้สักเครื่องนะฮะ มัวแต่วิ่งช่วยเพื่อน เหมือนคนนี้เขามีนี่ปะ perk อะไรนะโทรศัพท์มือถือ ทันไหม โอ้โหไม่ทันจริงๆครับมันอยู่ไกลเกินอ่ะ ป้าเอ๋ย เสียทรัพยากรมนุษย์ ไป1 E นะบ้านเล็กใกล้เสร็จแล้วปะหรือบ้านเล็กเสร็จไปแล้วครับ เหลือบ้านใหญ่ที่ยังไม่เสร็จอยากรอปั่นบ้านเล็กมาก แต่ว่าเขาเล่นกันอยู่อะเอาไงดี ทืบเครื่องไม่มีป๊อป ทืบเครื่องปกตินะครับ เครื่องไม่ระเบิดตูมตามผมกำลังรอจังหวะนะครับว่าเขาจะฉีกเมื่อไหร่ก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วนะเอาจริง เจ็บหนึ่งทีนะฮะ โหเราเล่นบ้านเล็กอย่างยาวครับ เห็นผมไหมไม่เห็นนะครับ บ้านเล็กเสียแน่นอน เด้งครับ killer เด้งยับ แล้วผมมาโอ้โห killer นี่ไงแล้วผมโอ้โห โอ้โหแล้วผมรอช่วย นี่โหจริงครับ โอเค เคเลยเคเลยเคเลย เคเลยเคเลยเคเลย เขาจะเอาผมล้มจริง เอาผมล้มจริงเอาผมล้มจัง เฮ้ยเขารอตีผม แล้วท่อเกิดใกล้ผมจัด เรียบร้อยครับจุดจบคนปาระเบิดแฟลช โดนฉีดยา ตัวบวม เรียบร้อยแล้วครับไปเกมต่อไปกันดีกว่าครับปาระเบิดแฟลชได้หรือเปล่าเอาละครับร้านค้าชั้นต่ำครับโหมีขยี้วิญญาณอีกแล้วครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยน่าจะเป็น The Rage ป่ะถ้ามีขยี้วิญญาณเงี้ยลุ้นกันนะว่าตัวอะไรอ๋อนี่ไงผมเดาไม่ถูกเดาไม่ถูกเลยเดาถูกครับ The Rage นะครับ แล้วผมช่วยเลย หายจ่อยหายจ้อย แล้ว killer เขาเฝ้ายับ โอเคเขาช่วยเพื่อนกันแล้ว เวลาสวิรัติกาแล้ว โหเพื่อนก็รอฉายไฟเหมือนกันครับ หมับเขาให้เรียบร้อยเลย อุ้มไหมอุ้ม ทันไหม ตุ้ม เรียบร้อยครับฆาตกรตาบอส ได้แล้วครับ1ช็อต3แต้มแล้วคลิปนี้4แต้มดิ killer คนนี้เขาเอาจัด แล้วเพื่อนก็ไม่ไปปั่นไฟด้วยฮะ นี่ 1,000 แต้มไปสวยๆโห killer ขี้ซ้ำเกิน โหคืนค่ำคืนนี้มีแต่ killer ซ้ำนะฮะ ออกประตูครับออกตู้มาแล้ว โหแล้วเพื่อนวิ่งตามแบบนั้น แต่ถ้าช่วยไม่ได้นะ ไปดักหน้าครับ สวย สวยงามครับ แล้วเพื่อนล้มแทนเลย โหแล้ว killer เขามุ่งจัด มุ่งมาก มุ่งจริง นี่ไง สวยงามครับแล้วผมปาระเบิดปั๊ม สวยงามครับผม5 แต้ม แล้วมันได้5 แต้ม ยอมแพ้หรือไม่ killer สวย สวย แล้วผมเปเลยแล้วผมเปเลยมองยืนมองยืน act หน่อยยืน act กันหน่อยเขามุ่งจัดเลย killer เปไปโบะ แล้วโบะเขาให้ แล้วผมมาแล้วผมปาเลย ตาม ภูระเบิดแสงโอ้โหแล้วผมไม่มีของจะเล่นให้แล้วผมไม่มีของเล่นแล้ว แล้วผมยืนแอค แล้วผมยืนแอค สวยครับ สวยงาม นอนไม้ถูกเวลาได้อยู่หวังว่าอีกคนนึงปั่นไฟรอ reload ครับ ตัวประกอบผม ได้แล้วได้แล้วผมได้ตัวประกอบแล้ว อ๋อเด้อแล้วผมฉีกยับ เฮ้ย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 อันแน่กลัวนิดหน่อย หวานเจี๊ยบหนุ่มแล้วผมเปเลย มาครับ killer บล็อกทาง แล้วผมก็บล็อกทาง อ้าวตีพลาดอย่างนี้ตีพลาดอย่างนี้ร้อนลนอย่างนี้ killer ร้อนลนเล่นมาเล็กได้เพื่อนเล่นมาเล็กได้โดดหน้าต่างมาเล็กไปเลยโดดหน้าต่างมาเล็กไปเลย อุ้มเลย แล้วเขาหาไม่เจอผมช่วยเลย killer ร้อนลนครับ killer ร้อนลนหายคนนึงไม่เจอ killer ร้อนลนแล้วจังหวะนี้ หายคนนึงไม่เจอฮะผมไม่อยากไปหาเพื่อนเลยเอาจริงโอเคไล่ต่อ ได้เวลาครับได้เวลาไปร่วมชะตากรรมห้องวี ตาเอ๋สวัสดีครับสุดสวยเอาละครับมาแล้วจังหวะนี้เขาตีนอนอยู่อ่ะ ผมไปปั่นบนซ้ายบนแล้วกัน เหมือน killer เขาหาคน ที่2 phase แล้วเลยอ่ะเหมือนอยากซ้ำให้ตุยเฮ้ย killer มาหาผม แล้วผมโดดหน้าต่าง แล้วกลับไปโอ้ยกระตุกอยู่แล้ว มาไหม killer เหมือนจะไม่มานะ โหแล้วเพื่อนแบบเดินชิวจัดไม่มาก็บ้าแล้ว โอ้โหแล้วเอาเพื่อนฮะตืบเครื่องเหมือน killer เขาไม่ค่อยกล้าอุ้มแล้วนะครับเพราะว่าผมมีระเบิดแฟลช ค่อนข้างที่จะแรงด้วยบึมบัมซัมเบ้ แล้ว killer เขามาหาผมไง ยังไงครับคุณ killer ตืบเครื่องผมปั่นไฟชิวครับจังหวะนี้ เขาเลิกไล่เพื่อนไปแล้ว จังหวะนี้ killer ไปไหนไม่รู้ฮะไปไหนไม่รู้แต่มาหาผมโอ้โหแล้วมันบล็อกทางเอาแล้วตีไม่โดนอย่างงี้ว้าวุ่นโอ้โหแล้วไม้ไปแล้ว แล้วตีไม่โดนอีกแล้วครับคุณ killer มีดไม่ค่อยคมแล้วต้องไปรับมาใหม่ มับเข้าให้มับเข้าให้ แล้วผมโดดแล้วผมโดดแล้วผมโดด แล้วผมโดดแล้วผมโดด ทืบเครื่องทืบไม้ครับไม่ใช่ทืบเครื่องนะพูดผิด โอ้โหแล้วผมไม่มีไม้เล่นแล้ว เอาไงต่อครับในชีวิตนี้ โดดเลยครับโดดจริง โดดจริงไม่ติงนัง ดักครับ ดักจริง ดักจริง แล้วผมฉีก ตรงนู้นมีไม้อยู่ครับ หวังว่าจะเล่นได้วัดเชิงได้อยู่อ่ะ แล้วผมโดดเลยฮะ ไปเล่นตรงไหนดี ตรงนี้เล่นไม้ไปแล้วด้วยผมจำได้ โอเค โอเค โหน่าจะล้มครับจอดนี้ ไม่ไม้เลย ผมยังไม่โดนแกว่งครับคุณ killer หลอกตายยงตายอยาก ปันไลแล้วครับผมออกไปได้ฮะทุกคนออกไหนแต่ผมออกไม่ได้เอาไงดีฮะช็อตนี้ ไอ้ผมก็อยากจะออกนะแต่ออกไม่ได้จริง killer ไปไหนอะ ดูงูดีๆครับ โอ้โหหาจริงอะ โหไม่ได้แล้วต้องหาท่อแล้วเอาเปิดแล้วนี่หว่าผมน่าจะวิ่งมาตรงนี้โอ้ ไอเราก็คิดว่าประตูนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะถ้ารู้ว่าเปิดผมวิ่งมาแล้วเอาจริงโอ้โห killer เขาปฏิเสธด่านมาแต่อย่าลืมไปครับว่าระเบิดแฟลชผมสามารถที่จะ สร้าง damage โอ้โหแล้ว Nurse แล้วผมบอกเลยหวานเจี๊ยบเหมือนเขาจะเช็คครับเช็คเลยไม่มีใครฮะ ตึ๊บเครื่องเห็นแล้วล่ะ ชัวร์ ชัวร์ชัวร์โอ้โหนี่แล้วผมฉีกมาก่อนนะฮะสัมผัสได้ครับตั้งแต่แบบจับเครื่องอะ แล้วผมสวนเลย นี่ไงแล้วผม เดาผิดไปหน่อยฮะ สวยงามเพื่อน healing กันดีกว่ามา ตามมาเหรอ แล้วตามมาจริง สวยงามเพื่อนสวยสวยครับ สวยงามจัดเฮ้ยมีคนปั่นอยู่ตรงนี้ โดนไหมเรียบร้อยครับ โดนฮะ โอ้โหแม่งเอ๋ย ไม่กดอุ้ม แล้วเดินจัด เราบิงติดเราบิงติดเราบิงติดไง โอ้ยผมเอาไปช่วยได้ปะ คิดว่า นี่ไงครับแล้วผมถูกทาง ไปแล้วเว้ย เมื่อกี้พลาดไปหน่อยครับเราก็อยากจะช่วยนะแต่ขอปั่นไฟก่อนดีกว่า จังหวะนี้ผมยังไม่ได้ปั่นไฟเลยนะครับ นี่ไงเจอเครื่องปั่นไฟแล้วขอไต่หน่อยแล้วกันลวงอีกแล้วแทงหลังชัวร์ครับเพราะว่าแทงหลัง ขอมีขับแมงมุมมีแทงหลังชัวร์ โมกเขาให้ตามเต็บครับความจริงผมต้องไปช่วยแล้วนะแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ระเบิดแฟลชเลย killer blink ติดนิดหน่อย แล้ว killer ตีไม่โดนครับ หรือตีไปแล้วเหมือนจะตีไปแล้วนะครับ โอเคมา เวลาช่วยครับ เพื่อนอยู่ใกล้อยู่อะ ต้องรีบร้อนครับ อยู่ใกล้ได้อยู่ได้อยู่ สวยครับ แล้วผมปาระเบิดแฟลชบึ้มบั้มซัมเบ้เรียบร้อยบอกแล้วไม่ว่าจะยังไงผมก็สามารถช่วยเพื่อนได้ ค่อยๆไปครับ ผมจะมีระเบิดแฟลช มีพลุ เฮ้ยเหมือนจะไม่ไล่แล้วโอ้โหสวยจัด ตอนนี้สวยจัดครับ เฮ้ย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 โอ้โห มันเห็นออร่าเหรอหรือว่าอะไร เห็นออร่าแน่นอนครับตื้บแล้ว แล้วตามผม เฮ้ยโอ้โหเพื่อนอยู่อย่างนี้ แล้วเขาเจอเพื่อนครับ เรียบร้อยเลยฮะอย่างนี้ แล้วผมวิ่งติดด้วย ขอตามเพื่อนครับ โอ้วิ่งยาวเลย เอ้าทำไมวะป่ะ ปิงแหลกปิงแหลกแหลกปิง โอ้โหปิงแหลก แล้วผมเนียนจัด แล้วผมเนียนจัด บอกคำเดียวว่าเนียนจัดจัด มองไม่เห็นครับเมื่อกี้เหมือนจะจ้อง วิ่งไปไหนไม่รู้ฮะ ช่วยก่อนเลยละกัน แล้วผมมาปาระเบิดแฟลช ตุ้มเรียบร้อยฮะ เหลือ2คนสุดท้ายคนหนึ่งตายแล้วไม่นะ โอเกมนี้โอกาสรอดค่อนข้างที่จะน้อยเลย วิ่งยับ วิ่งยับครับ เฮ้ยโอ้โห ปีไงระเบิด แฟลชฆาตกรตาบอส โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สนุกดีครับสำหรับสายปาระเบิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่างไรนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ